คุณผู้ชมครับในพื้นที่จังหวัดยะลาเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจใช้อาวุธปืนยิงตำรวจด้วยกันเสียชีวิต โดยเหตุเกิดที่บริเวณร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองยะลานะครับโดยเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเนื่องจากความมึนเมานะครับ โดยเหตุเกิดเมื่อคืนนะครับกลางดึกที่ผ่านมาเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกานะครับศูนย์วิทยุสภ.เมืองยะลาก็ได้รับแจ้งเหตุ มีเหตุการณ์ใช้อาวุธปืน ยิงกันนะครับที่บริเวณริมฟุตบาท ด้านหน้าร้านกนกวันตรงข้ามโรงแรม My House ยะลาถนนรัฐคำนึงเขตเทศบาลนครยะลาครับ หลังจากรับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยแม่กอเหนียวทีมกู้ชีพกู้ภัยนเรนทรยะลาก็เข้าตรวจสอบอย่างเร่งด่วน เมื่อถึงที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายทราบชื่อคือสิบตำรวจตรีจาตุรัน กุสุมานอายุสามสิบห้าปีถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่บริเวณศีรษะและลำตัวหลายนัด เจ้าหน้าที่จึงรีบนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเพื่อช่วยเหลือชีวิตแต่สิบตำรวจตรีจาตุรันทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตในเวลาต่อมา หลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกไตรฤกษ์ปัญญาไตรรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาก็ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็ฝ่ายปกครองในพื้นที่เขตเทศบาลนครยะลารวมทั้งบริเวณชานเมืองครับได้เร่งตรวจสอบติดตามผู้ก่อเหตุอย่างเร่งด่วนจนสามารถควบคุมตัวดาบตำรวจสนธยาจุมปาจมนะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ผู้ก่อเหตุ โดยสามารถควบคุมตัวได้ที่บริเวณด่านตรวจก่อนถึงห้าแยกบ้านสเตงอำเภอเมืองยะลาพร้อมด้วยอาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มอมอ ประจำกายหนึ่งกระบอกจากการสอบถามผู้ก่อเหตุก็พบว่าก่อนเกิดเหตุก็ได้เข้าไปร้องเพลงในคาราโอเกะภายในร้านกนกวันเมื่อออกมาแล้วมีอาการมึนเมาและได้พบกับผู้ตายและมีปากเสียงกันบริเวณข้างฟุตบาทจนนำไปสู่การก่อเหตุยิงกันเสียชีวิตในครั้งนี้นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำผู้ก่อเหตุไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาเพื่อดำเนินการตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป จากนั้นผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายพันพันแดงนะครับอายุ ห้าสิบสาม ปีพนักงานอาหารภายในร้านผู้อยู่ในที่เกิดเหตุก็บอกว่าได้ยินเสียงปืนปังปังปังไม่รู้ว่าใครยิงใครก็ได้เดินออกมาพบว่ามีคนนอนนะครับจากนั้นก็มีน้องคนหนึ่งนะครับวิ่งมาดู ที่แรก คุณพันพันแดงนี่ก็นึกว่ามีเขายิงปืนกันขึ้นฟ้านะครับเพราะว่าในสถานที่ที่ก่อเหตุนั้นก็มีพบว่ามีการก่อเหตุกันเป็นประจำนะครับมีการยิงปืนกันเป็นประจำ พอเดินมาดูเห็นผู้ตายนอนอยู่จึงรีบเดินไปหลบซ่อนนะครับเพราะว่าเนื่องจากมีความหวาดกลัวว่าจะมีภัยก่อนที่จะมีผู้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบดังกล่าวครับ
ปังปังผมไม่รู้ว่าใครยิง ปังปังผมไม่รู้ว่าใครยิงใครเออแค่นั้นแหละผมมาเดินมาดูแต่มันแค่มาเขามาเอาว่าคนนอนแล้ว เออนี่แหละมาดูกันผมว่าเพราะว่ามีมีมีบอยคนหนึ่งว่า มีมีผมรู้สึกว่ามีมาดูว่าคนยิงกันแล้วแล้วใครยิงใครไม่รู้กันผมก็ได้ผมก็เดินผมกลับบ้านเลยผมก็ได้รีบกลับบ้านไง ปัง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 เลย ผมก็นั่งดูบอลวิ่งมาวิ่งไม่กล้าวิ่งผมไปวิ่งหลบกันแล้วผมก็ได้ว่าตายเออ
ครับสำหรับการก่อเหตุในลักษณะนี้ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดยะลานะครับก็มีการก่อเหตุบ่อยครั้งเนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือทหารหรือว่าฝ่ายปกครองนะครับที่ครอบครองอาวุธสามารถที่จะพกอาวุธปืนเข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงต่างๆนะครับซึ่งเรื่องนี้ทาง ผู้ที่เกี่ยวข้องระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าผู้ที่มีอำนาจในส่วนนี้ก็ได้เร่งสั่งการไปแล้วว่าห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่ปฏิบัติหน้าที่เสร็จแล้วก็ห้ามพกปืนเข้าไปในสถานบันเทิงนะครับหรือว่าพกปืนออกนอกเคหสถานนะครับโดยเรื่องนี้ก็ต้องย้ำกันเน้นกันเรื่อยๆนะครับเพราะว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นพื้นที่พิเศษที่เจ้าหน้าที่ก็อ้างว่าต้องพกปืนเพื่อที่จะทำให้ตนเองปลอดภัยนะครับหรือว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เมื่อมีภัยแต่ว่าการพกปืนเข้าไปในพกอาวุธนะฮะพกอาวุธพกปืนเข้าไปในสถานบันเทิงเนี่ยเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็นแก่คนที่พบเห็นหรือว่าคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเฮียบุ๋มยะลานะครับติดตามรายละเอียดความเคลื่อนไหวเหล่านี้จากทีมงานของเราในช่วงต่อไปครับสวัสดีครับ